สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะวันนี้น้ำอ้อยก็มีมีดอีเน็บปาดตาลเนาะทำจากเหล็กแหนบรถเชฟโรเล็กรุ่นเก่านะคะ มาให้เพื่อนๆทั้งหมด สิบ เล่มนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเลยเนาะวันนี้ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกเล่มเลยนะคะ วันนี้น้ำหนักดีมากเลยนะคะ เล่มที่หนึ่งเนาะเล่มที่หนึ่งความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะคะ กว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา แปด มิล ด้ามจับตรงนี้ หก นิ้วครึ่งนะคะ หนัก ห้าร้อยเก้าสิบ กรัมนะคะ ไม้จับทำจากไม้แดงนะคะ อีเน็บปาดตาลเนาะ ใครที่รอ รุ่นนี้อยู่นะคะ รับชมได้เลยนะคะ โทรหาน้ำอ้อยได้เลยนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ เล่มที่สอง เล่มที่สองความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว กว้าง กว้าง สองจุดสาม นิ้ว สันหนา เจ็ด มิล ด้ามจับตรงนี้ หก นิ้วครึ่งนะคะ น้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ สันหนา สวยงามมาก ด้ามจับเป็นไม้แดงนะคะ ต่อไปนะคะ เล่มที่สามนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สิบจุดหก นิ้วนะคะ กว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา เจ็ด มิลด้ามจับตรงนี้ หก นิ้วครึ่งนะคะ น้ำหนัก ห้าร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ ห้าร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ตรงนี้มันเป็นรอยตีเอ่อเขาเรียกว่าตีร้อนเนาะ เหล็กตีร้อนมันก็จะมีอย่างนี้นะคะ นิดนึงเนาะ เหล็กตีร้อนมันจะมีของเขาเนาะ ลายของเขานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้เล่มที่สามนะคะ ต่อไปนะคะ เล่มที่สี่นะคะเล่มที่สี่ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว กว้างอยู่ที่ สองจุดสาม นิ้ว สันหนา แปด มิล ด้ามจับตรงนี้ หก นิ้วครึ่งนะคะ น้ำหนัก หกร้อย กรัมนะคะ สวยมากค่ะ ต่อไปนะคะ เล่มที่ห้านะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว กว้าง สองจุดสี่ นิ้ว สันหนา แปด มิล ด้ามจับตรงนี้ หก นิ้วครึ่ง น้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ อันนี้นะคะ สันหนาเนาะ ต่อไปเล่มที่หกนะคะ เล่มที่หกความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว กว้าง สองจุดสี่ นิ้ว สันหนา เจ็ด มิล หนัก ห้าร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ด้ามจับตรงนี้เท่ากันหมดนะคะ หก นิ้วครึ่งเนาะ สวยมาก เดี๋ยวอ้อยไปยาวๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เล่มที่เจ็ดเนาะ เล่มที่เจ็ดความยาวจะอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด นิ้ว กว้าง สองจุดสาม นิ้วนะคะ สันหนา แปด มิล ด้ามจับตรงนี้ หก นิ้วครึ่งนะคะ น้ำหนัก ห้าร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ห้าร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะเล่มที่แปดเนาะเล่มที่แปดความยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันหนาเจ็ดมิลนะคะน้ำหนักห้าร้อยยี่สิบกรัมค่ะ ด้ามจับจะเท่ากันหมดนะคะหกนิ้วครึ่งเนาะไม้จับก็ทำจากไม้แดงนะคะ วันนี้สวยมากแล้วก็น้ำหนักคือแบบ หนักแน่นเลยค่ะเล่มที่เก้านะคะความยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันหนาเจ็ดมิลน้ำหนักห้าร้อยยี่สิบกรัมค่ะ ด้ามจับเป็นไม้แดงหมดเลยนะคะสวยมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เล่มที่สิบนะคะเล่มที่สิบความยาวจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วกว้าง สองจุดสาม นิ้วสันหนาแปดมิลด้ามจับตรงนี้หกนิ้วครึ่งน้ำหนักห้าร้อยเจ็ดสิบกรัมนะคะ เล่มที่สิบนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจทักน้ำอ้อยมาได้เลยนะคะอันนี้นะคะเป็น เป็นเหล็กชุดที่สวยมากแบบถ้าใครใช้งานหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมาะมากเลยค่ะเพื่อนคนไหนสนใจก็โทรมาหาน้ำอ้อยได้นะคะ เบอร์โทรน้ำอ้อยก็คือ ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ สาม เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้น้ำอ้อยต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามช่องของน้ำอ้อยด้วยนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ